ผมเชื่อว่าในปัจจุบันนี้นะครับ เพื่อนๆหลายคนคงใช้หันมาใช้ SSD กันเยอะแล้วนะครับผม เพราะว่ามันเร็วกว่า เอช ดี ดี มากเลย หรือว่าหรือว่าเร็วกว่าฮาร์ดดิสก์มากเลยนะครับ แต่ว่าไอ้ตัวเจ้า SSD ที่เราใช้งานอยู่เนี่ย มักจะไม่เตือนล่วงหน้านะครับว่าใกล้พังหรือยัง พอรู้ตัวอีกทีข้อมูลอาจหายหมดแล้วก็ได้นะครับผม วันนี้ผมเลยจะมาแชร์วิธีการ อ่า ตรวจสุขภาพของ SSD แบบง่ายๆกันนะครับ ด้วยโปรแกรมฟรีนะครับผมที่มีชื่อว่า crystalDiskInfo นะครับผม อ่า เป็นโปรแกรมที่ใช้งานง่ายครับ คลิกเข้าไปดูก็จะบอกรายละเอียดของ SSD เราหมดเลยนะครับว่าสุขภาพ อ่า SSD ของเราตอนนี้เป็นยังไงแล้วบ้างนะครับผม ส่วนรายละเอียดและวิธีการติดตั้งการใช้งานเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปได้เลยนะครับ รู้มากออนไลน์สวัสดีครับ โอเคครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเช็คสุขภาพ SSD ของเพื่อนๆกันนะครับ ว่ายังใช้งานได้ดีอยู่หรือใกล้จะพังแล้วนะครับ ด้วยโปรแกรมฟรี อย่างที่บอกไปนะครับ ชื่อว่า crystalDiskInfo นะครับ ขั้นตอนก็ง่ายมากนะครับ อ่า ผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ที่ด้านล่างแล้วกันนะครับ อ่า ถ้าเพื่อนๆเข้ามาอาจจะงงนิดนึงนะครับ มันมีปุ่มดาวน์โหลดหลายอันเลยนะครับ ไม่รู้ตรงไหนครับ คลิกไปก็มีแต่โฆษณานะครับ ผมแนะนำนะครับ ให้คลิกตรงรูปเลยครับผม วิธีการก็คลิกที่รูปแล้วก็มันก็จะดาวน์โหลดให้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ มันก็จะเด้งเข้ามาหน้านี้นะครับ แต่ว่าสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันจะโหลดเองนะครับ เพื่อนๆรอแป๊บหนึ่งครับ มันก็วิ่งเข้ามาเองแล้วนะครับผม วิ่งขึ้นมาแล้วครับ โอเค วิธีการใช้งานก็ง่ายมากครับ ผมจะกดดับเบิลคลิกติดตั้งเลยแล้วกันนะครับ ก็ I accept ไปนะครับ กด next ครับ แล้วก็หาที่วางได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็ไว้ที่ตรงในนี้เลยครับ กด next ครับผม แล้วก็อันนี้ตั้งชื่อ browse ขึ้นมา กด next ครับ Create a shortcut desktop นะครับ กด next ไปเลยครับ install ครับ นี่เราจะเข้าไปดูเว็บไซต์เขาไหมนะครับ ถ้าเปิดเว็บไซต์เขาด้วยก็ติ๊กเอาไว้นะครับผม ผม แต่ผมจะไม่เข้าไปดูนะครับ จะให้มันรันอย่างเดียวนะครับผม ก็กด finish ได้เลยครับ อ่า โปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ ดูง่ายมากนะครับ นี่เป็น เป็นภาษาไทยด้วยนะครับ ถ้าใครไม่เป็นภาษาไทยก็สามารถไปเปลี่ยนภาษาตรงนี้ได้นะครับผม อ่า เดี๋ยวผมให้ดูไดรฟ์ก่อนแล้วกัน คอมพิวเตอร์ผมจะมีทั้งหมด สาม มี ห้า ไดรฟ์นะครับ แต่ว่าจะใช้ฮาร์ดดิสก์จริงๆอยู่แค่ สาม ลูกนะครับ เป็น SSD สอง ลูกนะครับผม แล้วก็ฮาร์ดดิสก์ Black หนึ่ง ลูกนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อันนี้ครับ SSD ไดรฟ์ C ของผมนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นไดรฟ์ที่มีความจุเยอะมากนะครับ เป็น Windows อ่า เอช ดี ดี Black นะครับผม แล้วก็อันนี้เป็น SSD อีกลูกหนึ่งนะครับ ผมจะให้ดูตัวอย่างของผมแล้วกันนะครับ จุดที่เราสังเกตนะครับ อันนี้ผมให้ดูตัวใหม่ก่อนแล้วกันนะครับ จะได้ดูไปง่ายๆนะครับ อ่า SSD ลูกนี้ของผมนะครับ ใช้เปิดใช้งานมาทั้งหมด ห้าร้อยหกสิบ ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบสาม วัน แปด ชั่วโมงนะครับ นี่คือการใช้งานของมันเต็มๆนะครับ แบบที่เราเปิดเครื่องนะครับ ไม่ใช่ว่าเริ่มเปิดเมื่อไหร่นะครับ มันเหมือนประมาณแค่สะสมชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็นับเป็น หนึ่ง วันอะไรอย่างนี้นะครับผม แล้วก็การเปิดใช้งานทั้งสิ้น สี่ร้อยสามสิบหก ครั้งนะครับ แล้วก็การอ่านเขียนทั้งหมดเนี่ย ผมใช้ไปทั้งหมด สี่พัน กว่าจิกแล้วนะครับผม ก็ใช้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ สถานะฮาร์ดดิสก์ของผมยัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ ก็ยังถือว่าดีอยู่นะครับ อุณหภูมิตอนนี้ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ไม่ได้ร้อนมากนะครับผม อันนี้สีฟ้าสีเขียวก็ยังถือว่าดีอยู่นะครับ ของผมสีฟ้าทุกลูกเลยนะครับผม นี่มาดูฮาร์ดดิสก์กัน เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นฮาร์ดดิสก์นะครับ ก็เปิดใช้งานมาแล้วเท่านี้นะครับ แต่ว่าอาจจะดูไม่ ไม่ละเอียดเท่า SSD นะครับ ไม่มีชั่วโมงการทำงานนะครับ อ๋อ มีชั่วโมงการทำงานด้วย แต่ว่าเขียนอ่านนี้ระบุไม่ได้นะครับ เพราะเราเลือกโปรแกรม SSD มานะครับผม ส่วนตัวสุดท้ายนะครับ อันนี้ของผมใช้มานานมากแล้วครับ น่าจะเป็น สิบ ปีได้แล้วนะครับ ลูกนี้ครับ อ่า เหลือ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เองครับ สถานะดิสก์ของผมนะครับ วันหนึ่งอาจจะพังก็ได้นะครับ โดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้ครับ นี่ดีเข้ามาดูก่อนนะครับ ก็ชั่วโมงการทำงานนี้ก็เป็นหมื่นชั่วโมงเลยนะครับ ถ้านับเป็นวันนี้ผมไม่รู้เลยว่ากี่ปีแล้วนะครับ แล้วก็การเขียนข้อมูลทั้งหมดแสนแล้วนะครับ ดูเทียบกันครับ ต่างกันเยอะมากเลยนะครับ ตัวนี้ผมใช้มาค่อนข้างเยอะแล้วก็ อีกสักปี สอง ปีนี้ก็อาจจะไปแล้วก็ได้นะครับผม ถ้าเป็นไปได้ก็มันเยอะมากๆก็สำรองข้อมูลไว้สักหน่อยหนึ่งก็ดีเหมือนกันครับ ก็ซื้อตัวใหม่มาใช้งานกันนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับ การใช้โปรแกรมก็ค่อนข้างง่ายนะครับ ดูก็ง่ายมากเลยนะครับ อย่างที่บอกดูแค่สถานะดิสก์ตรงนี้นะครับ เป็นสีฟ้าก็โอเคอยู่นะครับ สีฟ้าสีเขียวนะครับ ถ้าเริ่มเหลืองหรือเริ่มแดงก็เริ่มมีปัญหาแล้วนะครับ สัก หก เดือนเข้ามาดูสักครั้งหนึ่งก็ได้ครับ ในโปรแกรมนี้นะครับผม แล้วก็ดูสถานะการทำงานเราใช้มาเยอะไหมนะครับ แล้วก็ปริมาณนี้นะครับ ถ้าเยอะมากก็วันนี้ก็อาจจะหมดอายุได้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ Crystal CrystalDiskInfo นะครับ เป็นเครื่องมือฟรีที่ช่วยให้เราได้รู้ล่วงหน้านะครับว่า SSD ยังแข็งแรงดีหรือไม่นะครับ หรือใกล้จะพังแล้วนะครับ ถ้า Health นี่ต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ควรเริ่มสำรองข้อมูลได้แล้วนะครับผม แต่ถ้ามาก แต่ถ้าต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมีคำเตือนควรเปลี่ยนเลยนะครับ อย่า อย่าพยายามทนใช้นะครับ วันหนึ่งเราข้อมูลอาจจะหายไปโดยที่เราไม่ได้สำรองข้อมูลไม่ได้ทำอะไรไว้เลยนะครับผม งั้นก็หมั่นเข้ามาดูบ่อยๆนะครับ หก เดือนอย่างน้อยก็ยังดีนะครับ จะได้ป้องกันทันนะครับผม เวลาถ้าเกิดเกิดอะไรเกิดกับเข้า SSD ของเรานะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวิดีโอนี้จะช่วยให้เพื่อนๆที่ดูอยู่ก็เช็คสุขภาพ SSD ของตัวเองได้ง่ายขึ้นนะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปสำรองข้อมูลสำคัญเอาไว้เสมอนะครับ เพราะต่อให้ค่า Health ที่ดี แต่ SSD ก็สามารถเสียได้กระทันหันได้นะครับผม โอเคครับ คลิปนี้จบแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ